สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการวิเคราะห์บริษัทข้ามชาติ ซึ่งบริษัทที่ยกมาในวันนี้นะคะ ก็คือบริษัท iQIYI นะคะ หรือว่าแอปดูหนัง iQIYI นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความเป็นมาของธุรกิจ iQIYI ก่อนนะคะสำนักงานใหญ่ของ iQIYI ตั้งอยู่ที่กรุงปักกิ่งที่ประเทศจีนค่ะ เป็นบริษัทที่ให้บริการสตรีมมิ่งวิดีโอที่มีชื่อเสียงในประเทศจีน และในทั่วโลกค่ะ เปิดตัวครั้งแรกในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยไบยู บริษัทเทคโนโลยีข้ามชาติประเทศจีน ในฐานะแพลตฟอร์มที่รวบรวม original content ระดับบล็อกบัสเตอร์ไว้ ภายในแอปนะคะก็จะมีซีรีส์จีนเป็นตัวหลักนะคะรองลงมาก็คือพวกวาไรตี้โชว์ของจีน ภาพยนตร์เกาหลี ซีรีส์เกาหลี การ์ตูนญี่ปุ่น เพื่อตอบโจทย์ให้กับผู้ชมในประเทศไทยและทั่วโลกค่ะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบัน iQIYI เป็นหนึ่งเว็บไซต์ที่มีวิดีโอออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก โดยใช้เวลาเกือบ หกพัน ล้านชั่วโมงในการให้บริการในแต่ละเดือน และมีผู้ใช้มากกว่า ห้าร้อย ล้านคนต่อเดือน ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริษัทได้ดำเนินการระดมทุนสาธารณรัฐในรูปแบบการเสนอขายทุนแก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกในสหรัฐและระดมทุนได้ สองจุดยี่ห้า พันดอลลาร์ค่ะ มาถึงการบริหารด้านต่างๆในธุรกิจนะคะ หนึ่ง การตลาด การตลาดของบริษัท iQIYI ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็วในอุตสาหกรรมสตรีมมิ่งทั้งในประเทศจีนและระดับสากล iQIYI ใช้กลยุทธ์การตลาดที่หลากหลายเพื่อเข้าถึงผู้บริโภคและสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งกลยุทธ์ของตลาด iQIYI ค่ะ สอง ด้านการเงินนะคะ ด้านการเงินของบริษัท iQIYI เป็นประเด็นที่น่าสนใจและสำคัญ เนื่องจากบริษัทดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูง และมีการลงทุนอย่างหนักในด้านคอนเทนต์และเทคโนโลยี สาม ด้านบุคลากร บุคลากรของบริษัท iQIYI มีความสำคัญต่อความสำเร็จของบริษัทในฐานะผู้ให้บริการสตรีมมิ่งชั้นนำในจีนและภูมิภาคเอเชีย บทบาทของบุคลากรใน iQIYI ควบคุมหลายด้านตั้งแต่การบริหารจัดการระดับสูง การพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตคอนเทนต์ ไปจนถึงการตลาดและการดำเนินงานบุคลากรเหล่านี้ช่วยขับเคลื่อนบริษัทให้เติบโตอย่างต่อเนื่องในตลาดที่มีการแข่งขันสูงค่ะ สี่ บริษัทในเครือ บริษัท iQIYI มีธุรกิจหลากหลายในเครือที่ช่วยสนับสนุนการดำเนินงานหลักของบริษัทในด้านสตรีมมิ่งและสื่อบันเทิง โดยบริษัทในเครือเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการขยายขอบเขตธุรกิจและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของ iQIYI ทั้งในประเทศจีนและต่างประเทศค่ะ และนี่ก็คือแอป iQIYI นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือว่า Play Store ได้เลยนะคะ เกณฑ์ในการวัดความเป็นบริษัทข้ามชาติในเชิงปริมาณนะคะจำนวนประเทศที่บริษัทข้ามชาติเกี่ยวข้อง ไต้หวัน ไทย ฮ่องกง ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ สหรัฐอเมริกา มาเลเซีย แคนาดา สัดส่วนรายได้ทั้งหมดที่ได้รับจากการดำเนินธุรกิจในต่างประเทศ ตลาดต่างประเทศ ถึงแม้ iQIYI จะเป็นธุรกิจไปยังหลายประเทศ รายได้จากตลาดประเทศคาดว่าจะอยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมทั้งหมด โดยสัดส่วนนี้อาจเพิ่มขึ้นไปในอนาคตเมื่อรับบริษัทขยายฐานผู้ใช้ในต่างประเทศมากขึ้นค่ะ มียอดขาย ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง พันล้านหยวน ซึ่งเทียบเป็นประมาณ หนึ่ง ร้อยสามสิบเก้าจุดหกแปด พันล้านบาทต่อปี เจ้าของธุรกิจเป็นคนสัญชาติจีนค่ะ เกณฑ์ในการวัดความเป็นบริษัทข้ามชาติเชิงคุณภาพ แนวทางยึดหลักบริษัทแม่ แนวทางหลักที่บริษัทลูกของ iQIYI ยึดถือจากบริษัทแม่ บทสรุปแนวทางที่บริษัทลูกของ iQIYI ยึดถือจากบริษัทแม่ก็คือการรักษาคุณภาพและมาตรฐานของเนื้อหา การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น การรักษาภาพลักษณ์ของแบรนด์ และการปฏิบัติตามกฎหมายท้องถิ่น ทั้งนี้เพื่อให้สามารถสร้างความเชื่อมั่นและขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แนวทางการปรับตัวเฉพาะประเทศของบริษัท การปรับตัวเฉพาะประเทศของ iQIYI เป็นการประยุกต์ใช้กลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นและสอดคล้องกับวัฒนธรรมและความต้องการของตลาดท้องถิ่น แต่ยังคงรักษามาตรฐานและคุณภาพที่ iQIYI เป็นที่รู้จักในตลาดโลก ด้วยการปรับเนื้อหา การร่วมมือกับพันธมิตรท้องถิ่น การใช้ภาษาท้องถิ่น และการปฏิบัติตามกฎหมาย สามารถสร้างความสำเร็จและขยายฐานผู้ใช้ในตลาดต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การยึดหลักสากลของบริษัท iQIYI ไม่เพียงแต่ช่วยให้บริษัทสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังสร้างความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือ ในฐานะบริษัทที่ปฏิบัติตามมาตรฐานสากล การปรับตัวในด้านลิขสิทธิ์ กฎหมายเทคโนโลยี การสร้างพันธมิตร การตลาด จรรยาบรรณ และความรับผิดชอบต่อสังคม ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สามารถขยายธุรกิจไปยังตลาดประเทศต่างๆ ได้อย่างยั่งยืนค่ะ กลยุทธ์ที่ใช้ในการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศนะคะ iQIYI ได้พิสูจน์ตนเองว่าเป็นผู้ผลิตเนื้อหาบันเทิงชั้นนำในประเทศจีน โดยมุ่งมั่นในการสร้างวิดีโอเนื้อหาที่มีคุณภาพสูง และเป็นที่นิยมไม่เพียงแต่ในประเทศจีน แต่ยังได้รับความนิยมในระดับสากลอีกด้วยความสามารถในการปรับตัวและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตให้ iQIYI ยังคงรักษาความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมบันเทิง และมีอิทธิพลอย่างมากในการกำหนดทิศทางของเนื้อหาบันเทิงในอนาคตค่ะ การผลิตในต่างแดน การให้สิทธิการผลิต การผลิตเนื้อหาในต่างประเทศของ iQIYI เป็นกลยุทธ์สำคัญในการขยายฐานผู้ชม และเสริมสร้างความเข้มแข็งในตลาดโลก การร่วมมือกับผู้ผลิตท้องถิ่น การสร้างเนื้อหาที่เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น การควบคุมคุณภาพ การปรับกลยุทธ์การตลาด และการลงทุนในเนื้อหานานาชาติ ล้วนเป็นปัจจัยที่ช่วยให้ iQIYI สามารถแข่งขันกับสร้างความสำเร็จในตลาดประเทศได้อย่างยั่งยืน ข้อตกลงในการว่าจ้างการผลิต iQIYI เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการเพิ่มความหลากหลายของเนื้อหา และขยายฐานผู้ชม การจัดการข้อตกลงในการว่าจ้างผลิต ควบคุมทั้งหลายด้าน ตั้งแต่การเลือกพันธมิตรและการผลิต การเจรจาข้อตกลง การควบคุมคุณภาพ และการประเมินผลตามดำเนินการที่เป็นระบบ และมีประสิทธิภาพในทุกขั้นตอน ช่วยให้ iQIYI สามารถผลิตเนื้อหาคุณภาพสูง และตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้อย่างดีเยี่ยม การปฏิบัติงานแบบครบวงจรของ iQIYI เป็นกลยุทธ์ที่ครอบคลุมทุกด้านของธุรกิจสตรีมมิ่ง ตั้งแต่การสร้างเนื้อหาต้นฉบับ การจัดการแพลตฟอร์มการตลาดและประชาสัมพันธ์ การบริการลูกค้าและวิเคราะห์ และการรายงานไปจนถึงการบริหารความเสี่ยง และการปฏิบัติตามกฎหมายกลยุทธ์ที่ช่วยให้ iQIYI สามารถควบคุมคุณภาพและประสิทธิภาพของการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองต่อความต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่องค่ะ การลงทุนโดยตรงในต่างประเทศ การลงทุนโดยตรงของ iQIYI ในต่างประเทศ เป็นกลยุทธ์ที่ควบคุมหลายด้านตั้งแต่การเข้าซื้อกิจการ การร่วมทุน การจัดตั้งสำนักงาน การลงทุนในเนื้อหาและเทคโนโลยีการตลาด การประชาสัมพันธ์ การพัฒนาทักษะและทรัพยากรบุคคล ไปจนถึงการประเมินและการจัดการผลกระทบ กลยุทธ์เหล่านี้ช่วยให้ iQIYI สามารถขยายตลาดเพิ่มการเข้าถึงผู้ชมและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันการสตรีมมิ่งทั่วโลกค่ะ การร่วมทุนของ iQIYI เป็นกลยุทธ์ที่ให้บริษัทสามารถขยายตลาดพัฒนาเพื่อหาใหม่และเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยการร่วมมือกับพันธมิตรที่มีความเชี่ยวชาญและความเข้าใจในตลาดท้องถิ่น การร่วมทุนมีโครงสร้างที่หลากหลาย เช่น การจัดตั้งบริษัทใหม่ การแบ่งปันทรัพยากร และการแบ่งปันความเสี่ยง การจัดการร่วมทุนต้องการเจรจาข้อตกลงที่ชัดเจน การควบคุมคุณภาพ และการจัดการผลลัพธ์เพื่อให้ร่วมมือประสบความสำเร็จและตอบสนองเป้าหมายของ iQIYI อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ